เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็คือเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอะไรมันมาติดหน้าผมเนี่ยอะ เบรกสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็คือเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะทำการเขาเรียกว่าอะไร อืมจาก part นั้นนะครับที่รถอ่ามันได้จมไปนะท่านผู้ชมครับเออรถเขาเรียกว่าอะไร รถมันได้จมไปอ่ะท่านผู้ชมเออก็คือเดี๋ยว part นี้ผมจะ เอา แล้วมันมีข้าวอยู่ในอุ้มอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายไปเลยอ่าเอาเอาตรงคลิปนี้มาเปิดตัวรถใหม่ด้วยแหละ คือมันมีข้าวอยู่ในอุ้มพรกินรีกันช่างใช่ไหมผมก็จะไปเอารถเกี่ยวมา เอารถเกี่ยวมาเพื่อที่จะมาเอาข้าวในอุ้มนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแล้วก็ คือรถอีแตนเนี่ยมันไม่สามารถลงได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับนะรถอีแตนนะครับนะเป็นไงโอ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
รถอีแตนมันมันไม่สามารถลงในอุ้มได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำการ เอารถเกี่ยวมาส่งข้าวก่อนแล้วกันนะครับ โอเค บึนบึนบึนเฮ้ยทำแบบนั้นดีหรือเปล่าวะเออมันต้องดีอยู่แล้วล่ะไปไป นี่เป็นไง เออเดี๋ยวดูรีวิวก่อนนะครับนี่คันนี้เขาแจกนะครับทุกคน สวยมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เอออูอะไรแบบอูต่อรุ่งเรืองคืออะไรวะ อำเภอพิมายเองเหรอ โหสวยงามมากเลยครับเนี่ย อันนี้คนไทยนะประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับเนี่ย ดูเครื่องอะ <laughs> เครื่องซะก่อนเนี่ย ดูว่าเออดูมวงภายในเฮ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ดูเกียร์อ่ะท่านผู้ชมแหมมีเกิบด้วยนะมีค้อน <laughs> สวยมากเลยอ่ะสุดยอดมากเลยเมื่อก่อนผมจะนั่งบนหลังคาเนี่ยเออเมื่อก่อนแบบ ไป ใส่มันใส่อ้อยจะนั่งบนหลังคาเนี่ยเวลากลับบ้านนะครับผมไปไปขายมันอะไรเงี้ยจะนั่งบนหลังคานะครับเนี่ยหลังคาตัวเนี้ยเออ แม่งโคตรดีเลยนะครับผม นี่ขับมาก่อน โอเค นี่ครับโอ้โห สุดยอดมากโอ้โหดูรถเกี่ยวเราอะ เนี่ยคือไม่ไม่สามารถเอารถลงไปได้นะทุกคน ไม่สามารถเอารถลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องไปเอารถเกี่ยวมาครับ ต้องไปเอารถเกี่ยวมาแล้วก็ จะทำการไอ้นี่นะครับอืมต้องไปขับรถเกี่ยวมาท่านผู้ชม โอเค ดับไว้ก่อนผมต้องไปเอารถเกี่ยวมาแล้วก็มาทำการเอา ดันขึ้นอ่ะท่านผู้ชมนะอืมเดี๋ยวไปเอารถเกี่ยวมาก่อนนู้นรถเกี่ยวอยู่นู้นไกลมากเลย เออเดี๋ยวขับรถคันนี้ไปเอาก็ได้อ่ะ เออลืมเปิดตัวลืมเปิดตัวเดี๋ยวเปิดตัวก่อน ผมจัดเลยนะ ลืมเปิดตัวลืมเปิดตัวเดี๋ยวจัดสักหน่อยก่อนเอา เดี๋ยวเราดูรุมมาเอาเปิดตัวอีแตนนี่ชอชัยภูมิอันนี้นี่นะครับนี่นะเจ้าของรถเนี่ยนี่นี่ ที จี นะครับผมต้องช่อง ที จี นะครับ <coughs> นี่เลยนี่เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย สุดยอดมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมีรถอีแตนลากอ้อยด้วยเออเดี๋ยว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 จัดให้เดี๋ยวจัดให้ สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเอารถเกี่ยวมาก่อนแล้วกันนะ รถเกี่ยวนี่ต้องเดินมาใช่ปะเนี่ยฮะ รถเกี่ยวผมต้องเดินมาไหมเนี่ย ผมต้องเดินมาไหมครับเนี่ยรถเกี่ยวเนี่ยโอ้โห เยอะเดี๋ยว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 ช้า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 หน่อย ช้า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  ไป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  คันนี้ไม่มีแต่นะครับแต่คันนั้นมีแต่นะครับ ไปเลยครับผม เอ่ออันนี้นี่คนไทยก็ผลิตเองนะเนี่ยนะครับผม ข้างหลังนี่คือประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับใช้ไม้ทำนะครับ <laughs> เป็นไงดีปะล่ะ เดี๋ยวเอาเจ้า เอาวรพจน์ไปแล้วกันเนาะท่านผู้ชมวรพจน์กันเชื่องไป นี่ แม่เสียงดับเครื่องเหมือนกันเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปปฏิบัติการกู้เขาดีกว่า ตัวไอ้นี่อยู่ไหนวะตัวเก็บร่มอ่ะอ๋อนี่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  ต้องเดินเอานะทุกคน ต้องเดินไปนะเนี่ย เออโอเค ไปมันเดินเร็วอยู่หรอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินลัดลัดทุ่งไปก็ได้ จะได้ใกล้ๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเอ้ย ว่ามันจะส่งอันนี้ได้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะเอ้าทำไมไม่ไม่ลงแล้วลูกพี่เอ้ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะส่งข้าวได้หรือเปล่านะ จะต่ำเลยจะต่ำกันเด้อ จวดครับผมจวดครับบอกได้เลยว่าจวดครับ โอเคเดี๋ยวไปเอาข้าวนะทุกคนไป ไปส่งข้าวไปส่งข้าวเดี๋ยว เดี๋ยวมันเกิดความเกิดอะไรขึ้นมาจะซวยเอานะครับ อันนี้ข้าวชนิดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมโอ้โหเยี่ยสมบูรณ์จอดอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่นาบุญจอดอยู่นี่ทำไมเราไม่เห็นวะเนี่ย นาบุญก็จอดอยู่นี่เนี่ย โอ้โหผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย นาบุญจอดอยู่นี่ไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ต่อตรงนี้ชิวๆครับทุกคนครับนี่ แป๊บโอเคเดี๋ยวผมเกี่ยวข้าวก่อนแล้วกันนะ คือโอเค โอ้ทำไมเอาไม่ไปไม่หมดอ่ะลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไม่หมดดิ ไหนๆก็มาแล้ว โอเคนะครับผมเนี่ยชิวๆครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ชิวสักเท่าไหร่เนาะรถจมเนาะ รถจมนะครับไม่ไม่ไม่ชิวสักเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้เอาไม่หมดอ่ะเหลือแถวหนึ่ง อันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้ช่วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่มีที่ดึงอะเลย เออหรือว่าเราจะช่วยเลยวะ ผมไม่มีที่ดึงอะดิ หรือว่าเรามีที่ดึงอยู่วะไม่มีดิมีในฟาร์มยี่สิบสองนู่น ที่ดึงจะดึงยังไงมันมันไม่มีที่เกาะรถเกี่ยวมันไม่มีที่เกาะนะครับ มันต้องมีที่เกาะมีที่เกาะพ่วงเหมือนรถสิบล้อ นะครับผม หมายถึงในเกมนะ โหได้หรือเปล่าวะท่านผู้ชมมัน ทำไมไอ้ ไอ้นี่มันดูสูงกว่าวะ เนาะอันนี้มันดูสูงกว่า ดูอ่ะเดี๋ยวลองดูลองดู ไป โอ้โหไม่น่าได้วะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นแมคโคร ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นแมคโครเอาบุ้งกีมาใส่นะครับ ไม่ได้ว่ะ คือรถอีแตนเราเนี่ยไม่สามารถลงมาได้นะครับ เพราะว่าถ้าลงมานี่มันน่าจะขึ้นไม่ได้น่าจะ เดดสมอลเล่ไปเลยอ่ะเออ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเกี่ยวนู่นดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวเราไปเกี่ยวกับบอลเอ่อนาบุญนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ข้าวทดลองแล้วก็เดี๋ยววิ่งเอาไป เอาไปตากดูนะครับ โอเค ต้องรอนะต้องรออันนี้ด้วยนะ รอให้เครื่องมันลงตัวนะเออต้องรอเสียงเครื่องก่อนนะ นี่เป็นไง เฮ้ยโหดูธงว่ะถ้าเราจอดธงขยับไหมเออขยับนิดหน่อยถ้าเราวิ่งธงจะขยับเยอะนะครับนี่เห็นไหม โอ้ ยิ่งเราวิ่งเร็วธงก็ยิ่ง ยิ่งไอ้นี่นะครับ ยิ่งพัดเยอะนะครับเนี่ยเป็นไง โอ้โหเว้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย <laughs> มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นี่ พี่หล่อของเรานะครับ เนี่ยมีไฟปะไฟสว่างมากเลยอะ สว่างปะ ใช้ได้นะไฟใช้ได้นะเดี๋ยวเราจะไปใส่ข้าวกับนาบุญนะครับ แล้วผมวิ่งมาทางนี้ผมจะไปทางไหนวะเนี่ย ฮะผมวิ่งมาทางนี้ผมจะไปทางไหนเนี่ย เข้าป่าเหรอ นี่เข้าป่าก็เข้าป่า เอาละ ตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยลึกนะครับทุกคนแต่มันมีน้ำนะ เนี่ยแปลงนี้ก็มีน้ำนะครับ แต่น้ำไม่ค่อยลึกนะครับ โอเคมาใส่ข้าวแล้วครับคันนี้น่าจะดำได้เนาะทุกคน คิดว่าน่าจะดำได้นะครับ ดำได้ไออด <laughs> อันนั้นมันดำได้ไออด <laughs> โอเคเดี๋ยวไปจอดไว้ตรงนี้ลอยวันนี้น้ำตื้นๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นโคลนนะครับโคลนเล็กๆโอเค จอดไว้บนคันนาเลย โอเคมาใส่ข้าวกับนาบุญครับเฮ้ย อันนี้มันเอียงเลยนะ คันนามันใหญ่อยู่ไม่เป็นไร ดับเครื่องเลยท่านผู้ชม ป่ะเดี๋ยวไปเอานาบุญมาเทกันเลย นี่โอ้โหดู แหมต้นไม้มันสวยจริงๆนะครับ อันนี้มีมีอันนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค เอาละคันนี้ก็คันละร้อยห้าสิบนะทุกคนไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าหมดเขตหรือยัง ลองถามนะป๊อปดูได้นะครับนี่ เนี่ยข้างช่วงล่างสวยมากเลยเห็นไหม ช่วงล่างสวยมากเลยน่ะ เฮ้ยทำไมมันใกล้อย่างวะเนี่ย อ๋อมันยื่นเนาะ นี่เป็นไงโอ้ย เนี่ยคันนี้แปลงนี้น้ำมันน้อยเดี๋ยวผมทำให้น้ำเยอะก่อนอ๋อคลิปต่อไปคลิปต่อไป แล้วต้นไม้มันน้อยเลยไงเดี๋ยวจัดต้นไม้ให้มันเยอะๆเลย โอเค จวดครับผมจวดครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะทุกคน จะมืดแล้วแป๊บเดียวเองอะ เดี๋ยวลองไปเทดูดิมันจะเป็นยังไง ลองไปเทดูดิ เออลองเทดูนะลองเทดู โอ้โหกดไม่เป็นแล้วว่ะ ปืดหมุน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 ลองเทดูนะครับ ลองเทดูนะครับจะเป็นยังไงอู้อย่าไปดันเขาดิ ลองเทดูนะครับ นี่ โอ้โหรถรถเกี่ยวอย่างคันอย่างใหญ่อะท่านผู้ชม รถเกี่ยวคันอย่างใหญ่แล้วนี่แต่คันอย่างเล็กอะ ทำไมมันไม่เทให้วะ เทดิหัวหน้า เทดิ ผมจอดไม่ตรงวะมันก็ตรงอยู่นะ อ้าวท่านผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย หรือว่ามันจะเทแบบเหมือนรถอีแตนคันนั้นวะเทแบบเทไกลๆแบบเนี้ย เออช่างแม่งได้ แล้วมันต้องกด X ก่อนวะไม่รู้เหมือนกันนะ ลองกด X ก่อนดิ เผื่อมันเทไม่ได้ ไม่มีมันมันไม่มีให้กด X นะ นี่ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมปิดไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ก็ตอนแรกว่าจะไปช่วยเอ่อเอาข้าวออกจากตัว ตัวไอ้นั่นแต่ว่าก็ต้อง มันเอาไม่ได้มันต้องเป็นแมคโครนะครับ เออ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปช่วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ